กัดริมฝั่งเอาขึ้นไงวะเนี่ย ของผมตัวแรกมาแล้วช่อนไซโลอยู่นะ ว่าหายไปไหนไปเอาปลาขึ้นก่อน อุ้ย เฮียโดนวะ สวัสดีครับอาทิตย์นี้ฝนตกทั้งวันครับผมวันนี้เรามาตีเหยื่อปลอมเหมือนเดิมปลายางผมกำลังประกอบคันเบ็ดอยู่ครับนี่
เอาอะไรใส่นี่
แต่ แท่แดน
ผมเองผมอยู่แล้ว
ใช่เหรอนุ่น
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกกดอะไรพี่
อันนี้กดเหลืองครับ
กดเหลือง ใช้สวยอ่ะ
ออดออด ออดออดเลยอ่ะ
อ่ะเรียบร้อยประกอบคันช้าไม่ยอมเซ็ตมาจากบ้าน
แล้วไซส์นี้นะ ไซส์นี้หนังกำลังแบบ ตึง
แต้มแรกเรามาแล้วครับวันนี้ไวจัด
ไวไวไว
ทั้งทั้งที่เรายังประกอบรอกไม่เสร็จเลย
ใส่อะไร
รอดูตีจิบปลากายนะครับแต่ฝนมันตกมันก็เลยดูยากหน่อย มันตกไม่หยุดเลย ก็ ลุ้นเอาตามดวงวันนี้พอวันที่จะได้ตกปลาฝน ไม่ฝนสุดก็แดดสุดอยู่เนี่ย เกิดเหตุอะไรขึ้นครับลงน้ำแต่เช้าเลย แค่โดนฝนยังเปียกไม่พอเหรอ ปลากินลงตอแน่ๆดูทรงท่าอย่างเงี้ย
ดิ้นใหญ่เลยอ่ะ
อยู่ไหมอยู่ไหม สรุปปลาหลุด
ปลาหลุด
อด
แถมไข่เปียกน้ำด้วยไอ้ ขอหน่อย
พี่บอลช่วยช่วยหน่อยเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นใจเย็นใจเย็น
ต่อมือ
เป็นดินแข็ง
นึกว่าจะได้ปลา ลงไปเล่นน้ำเฉยๆ
แม่ย้อย
เอ้นี่ขนมของหวานนี่ต้องกิน
แต่ก็ มันก็ไม่แปลกนะถ่ายคลิปแรกๆผมก็อย่างนี้ทุกคลิปอะ
<laughs> หลังๆผมเนี่ยลง
ไม่มีคลิปไหนไม่เละ
กัดริมฝั่งเอาขึ้นไงวะเนี่ย แม่งเข้าหญ้าด้วยดิ บอกแล้วผมหมานเฮ้ยเอ้ยแต่เอาขึ้นยังไงล่ะ ตอนแรกนึกว่าไม่อยู่ฟองฟอดท่วมเลยแต่ปลายังอยู่
มันยากว่ะลื่น
ใช่ดิ
ลองเดินมานี่ดิ
นั่งเลย ง่ายกว่า
มันเด้งไหม ปล่อย ปล่อยสายยาวหน่อย ปลายคัน มือจับสายดีกว่าปล่อยสายยาวแล้วจับสายดีกว่า
ช็อกเล็กด้วยเด็
ไม่เป็นไรหรอกดีกว่าคันหัก
อืม
ไม่จะจับปลายปลาย
ไปแล้ว
ไปแล้ว เลาะริมเลย
เหยื่อติดแล้วเนี่ยทีเนี้ย เอ้ายังอยู่
ดูน้ำมือ
สัตว์มันใหญ่อะดิ
ปล่อยสายขับเลย ไม่ก็เอาปลาขึ้นมาก่อน อู้เหยียดมา
แม่งกัดอยู่ตรงนี้ มาแล้วครับแต้มแรกหาปลากายได้ปลาช่อน โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้วมันทางลงยากมากทุกคนดูดิ ติดหญ้าติดกิ่งไม้อีก แต่น้อยก็มาแล้วครับ แต้มแรกกับ ตีเหยื่อปลอม ปลายางมูฟเอ็ก ตัวแรกเป็นกดเหลืองของพี่ติ๊ก นี่ ของผมตัวแรกมาแล้วช่อนไซโลอยู่นะ ไปเดี๋ยวไปต่อกัน ช่วงนี้หมานครับ ตอนนี้เราก็มานั่ง เฝ้าปลาขึ้นปลาจิบเรียกปลาจิบ พอปลากายจิบปุ๊บกลับตัวปุ๊บ เราดูฟอง ที่มันพ่นอากาศออกมา ก็ตีไป อยู่ริมฝั่งเลย พอฝนหมดปุ๊บ อ้าวร้อนสุดๆสู้ต่อไป อากู channel กีไปพักในร่มมา พี่ติ๊กเขา ตีอยู่ ได้อีกหนึ่งสปีชีส์ครับ นี่สามสปีชีส์แล้วแต่ที่เรา ตั้งเป้าไว้ยังไม่มาคือปลากาย ปลานิล ไซส์ เกือบโล สามสปีชีส์แล้วแต่ ที่เราตั้งเป้าไว้คือ ปลากายยังไม่มา ก็เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เราจะทำ mission ปลากายสำเร็จหรือเปล่า โอ้ยเหนื่อยมาก ร้อน พอหมดฝนแล้วร้อนเลยร่างกายเริ่มปรับไม่ทันแล้ว นี่ครับ ปลานิล ว่าหายไปไหน ก่อนกลับบ้านครับ ไปเอาปลาขึ้นก่อน กำลังเก็บของจะกลับบ้าน เดินมาจ่ายตังค์ ก็เลยลองตีพี่ พี่ติ๊กรุ่นพี่ จะได้เห็นหน้าปลากรายไหมวันนี้ โอ้
ยี่ขี้ ต้องมีห้าโล
เขาจะกลับบ้าน ขี้
เอาจนได้
เอา
เบาะมอไซค์
ก็เมื่อกี้มันขึ้นพอดี ก็ตีใส่แป้งกัดเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะพี่
นี่ขึ้นลงเรือเนี่ย
ขึ้นลงเรือฮะ
เออ
ว่าอะไรยี่แม่งต้องมีใต้เรือ
ไม่ผมว่ากำลังถามเก็บของพี่ติ๊กไปไหนวะ
อืม
โอ้ย mission สำเร็จครับวันนี้มีปลากรายให้เห็นครับ
ไม่พลาดไม่พลาดไอ้สัตว์ยังไม่พลาด
อืม ดูไซส์
นี่
เชี่ย
หนูลองเทียบตัวผมดิ
ขี้เหร่ขี้เหร่สี่โลมี
หนึ่งไม้แดกทันที ไม้เดียว
ขี้เหร่ขี้เหร่สี่โลมี
อุ้ย อุ้ย
เหี้ยโดนเข้ามาอีกอะ โอ้ถ้ามันชกใต้เข็มขัดนี่เรียบร้อยเลยนะเมื่อกี้
โอ้โห
หนึ่งไม้แดกทันทีใช่ไหม
เลือดสาด
เมื่อกี้ถ้ามันตบเข้าใต้เข็มขัดนี่เรียบร้อยเลยนะ
เบ็ดสองเงี้ยงอ่ะ
ใหญ่จริง
สองเงี้ยง
ลองดู
พี่ลองเทียบทั้งตัวดูดิอะกับไหล่ผม
เอาสองเงี้ยง
เย็ด
ขี้ยาว
เอาเบาะผมได้มั้ง
ถึงขา
กูยาวพอๆก็บอกอ่ะ
ลองเทียบกับเบาะมอไซค์ไหมอันนี้มอไซค์เอ็น
เฮีย
แม็กซ์ ครับ
ลุงทำไมลุง
โอ้
ยาวไป
ยาวกว่าเบาะมอไซค์อีก นี่
เฮียโคตรใหญ่อ่ะ โคตรใหญ่
ของพี่นะครับ
เย้ mission complete วันนี้มีปลากรายให้เห็นครับผม
สเตนวันนี้
วิ่งมาไม่ทันเพราะกำลังเก็บของจะกลับบ้านอยู่ในวันที่อากาศไม่เป็นใจตอนเช้าฝนตกตอนบ่ายร้อนมาก ปลากรายก็มา กายยักษ์ใหญ่จริงผมไม่เคยเห็นไซส์ขนาดนี้เลย
ตีไม้เดียวเลยเฮีย
อืม
โอเคครับผม
ดีจังหวะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อากู channel ด้วยนะครับ เที่ยวตกปลาทำอาหารหัวบ้านเพื่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับรอบหน้าต้องเป็นของผมผมต้องเอาให้ได้